คลิปนี้เราจะมาสอนวาดชินจังกันนะครับ โดยเริ่มจากส่วนใบหน้า ส่วนหัว แล้วก็ตามด้วยหูครับ จากนั้นวาดส่วนผมครับ ใส่สีดำลงไปให้เต็มนะครับ ตามด้วยคิ้วทั้งสองข้างครับ หนาๆหน่อยฮะ คิ้วชินจังจะต้องหนาหน่อย แล้วก็วาดตาครับ สองข้าง ด้วยจมูกนิดนึง ปากจู๋หน่อยนะครับ ใส่บริเวณแก้มไปเป็นเส้นๆนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ตัวอักษรลงไปนะครับคำว่าชินจัง แต่ว่าเราจะทำการเขียนย้อนจากขวาไปซ้ายนะครับ เพื่อที่จะว่าเวลาเรากลับด้านนะครับ มันจะได้ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็จะทำการลงแป้งสีขาวนะครับ บริเวณใบหน้าและปากของชินจังครับ ตามด้วยแป้งสีน้ำตาลนะครับ ใส่ขอบของบริเวณรูปนะครับ ให้ทั่วนะครับ ทั้งหน้าแล้วก็ขอบของตัวอักษรนะครับ ใส่เต็มเลยครับ จากนั้นเอาแป้งสีขาวมาใส่นะครับ ให้ทั่วครับ จากนั้นรอให้แป้งสุกนะครับ แล้วทำการพลิกครับ ก็จะได้ชินจังจอมแก่นของเรานี่เอง เรียบร้อยครับ เสียบไม้ครับ พร้อมขายได้ครับ ชินจังของเรา แล้วก็เพื่อนๆอีกมากมายครับ ขอบคุณครับ